สวัสดีค่ะ ธนบัตรแห่งสยามและเหรียญแห่งสยาม มีคลิปที่ให้ท่านได้รับชมแล้วได้รับความรู้แล้วก็มีแรงจูงใจและแรงบันดาลใจในการสะสมธนบัตรไทยนะคะ ธนบัตรไทยในสมัยปัจจุบันคือธนบัตรแบบที่ 17 สมัยรัชกาลที่ 10 สิ่งที่จะเป็นหนึ่งในล้านหรือหนึ่งในล็อตก็คือหมวดเสริมของธนบัตร หมวดเสริมของธนบัตรนอกจากจะเป็นหมวดพ 0 พ A ถึง J K ตามลำดับของตัวอาราบิกแล้วนะคะ ที่เรียกว่า1ในล้านหรือ1ในล็อตเนี่ยก็คือ0พ S คือหรือหมวดเสริม S ซึ่งในแหนบหนึ่งจะมีเพียงไม่กี่ฉบับเท่านั้น และเมื่อเราสะสมเราจะไม่ได้สะสมให้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรมาก แต่ว่าจะสะสมเป็นเซตเป็นชุด อย่างเช่นธนบัตร0พ S ชนิดราคา 20 บาท ชนิดราคา 50 บาท และชนิดราคา 100 บาท โอกาสยากนักที่จะมารวมกันในชุดเดียวกัน ซึ่งจากที่ท่านเห็นนี้ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้เห็นลายเซ็นของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้ว จะทราบเลยว่าธนบัตรนี้มีอายุการผลิตมานาน แต่ว่าเราสามารถเก็บให้อยู่ในคอลเลกชันนี้ที่สวยงามและก็เป็นแบบ UNC ซึ่งนับวันว่าจะหายากและมีการเลือกซื้อเลือกหาในราคาที่สูงกว่าหน้าธนบัตร ลายเซ็นเก่าและทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนี่นะคะ ที่อยู่ในเซตเดียวกันทั้ง 3 ชนิดราคาและเป็นหมวด0พ S นี้นะคะ เป็นธนบัตรที่หายาก ยังมีโอกาสที่พบเจอและอยู่ในกลุ่มของนักสะสมธนบัตรใน Facebook การแลกเปลี่ยนซื้อขายธนบัตรหนึ่งในล้านและหนึ่งในล็อตจริงๆค่ะ พบกับเรื่องราวดีๆของธนบัตรไทยและเรื่องราวประวัติศาสตร์ในธนบัตรด้วยนะคะ ชอบกรุณากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ